สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยกับบรรยากาศฝนตกค่ะทุกคนค่ะ สาวพอดีสาวภูไทเพิ่งทานข้าวเย็นเสร็จ สาวภูไทก็ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรก็เลยตอนนี้ฝนหยุดสักพักหนึ่งนะคะ สาวภูไทก็เลยจะไปเช็ค mailbox แล้วก็จะพาทุกคนมาเช็ค Catus นะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ <laughs> น้องจะตุยไหมคือฝนตกทั้งวันทั้งคืนตกตลอดเลยทุกคนค่ะ อาจจะได้รับน้ำเยอะไปหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนใดไปเช็ค mailbox กันก่อนค่ะ บรรยากาศกำลังจะค่ำแล้วนะทุกคนนะ สาวไทยเช็ค mailbox แป๊บนึงค่ะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรค่ะ ตรงนี้ก็เอ่อฤดูหนาวเนี่ยสวนสาวไทยก็จะดูหลงแหลงนิดนึงนะคะหลงแหลงลกลกลุงลัง Catus ตรงนี้ยังโอเคอยู่นะคะ Catus ด้านล่างก็ยังโอเคอยู่ กุหลาบพันปีก็ยังบานอยู่นะคะ อู้ บรรยากาศฝนตกเดี๋ยวสาวผู้ไทยกลับกล้องให้ทุกคนดู สวัสดีฤดูหนาวค่ะทุกคนค่ะฤดูหนาวแต่ว่า พายุฝน ตก ไม่ลืมหูลืมตาตก จนน้ำจะท่วมแล้ว ฤดูหนาวบ้านสาวภูไทก็ฝนตก ไม่แน่ใจว่าเป็นฤดู ไม่แน่ใจว่านี่เป็นฤดูหนาวหรือเป็นฤดูฝนกันแน่ โอ้ท้องฟ้าสีแดงเลยค่ะ ฝนหยุดตกสักพักหนึ่งสาวภูไทก็เลย ถือโอกาสออกมาถ่ายคลิปนิดนึง ว้าวท้องฟ้าสีแดงสีม่วง มาเดินดู Catus แป๊บนึงค่ะ ว่าตอนนี้ Catus เป็นยังไงบ้างนะโดนน้ำไปเยอะขนาดนี้จะตุยไหมเอ่ย สาวภูไทพาทุกคนมาเลาะบรรยากาศฝนตกแป๊บหนึ่งนะคะ บรรยากาศนะคะ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าถึงห้าโมงเย็นหรือเปล่านะทุกคนนะ น่าจะห้าโมงเย็นแล้วแหละสาวภูไทว่า ห้าโมงเย็นนะคะ บรรยากาศ อู้ คือไม่มีแสงพระอาทิตย์นะคะ ยาวไปเลยจ้าฤดูหนาวนี่ นี่แหละถ้าวันไหนมีแสงแดดวันนั้นคือเป็นวันที่พิเศษนะคะ ก็ยังมีดอกไม้นะคะ บางชนิดที่บานอยู่นะคะทุกคนคะเดี๋ยวเราไปดู Catus กันดีกว่าว่า Catus สาวภูไทจะตุยไหม ส่วนบิโกเนียนะคะ รู้สึกว่าน้องเปลี่ยนสีแล้วค่ะ บิโกเนีย น้องเปลี่ยนสีแล้วโอ้ยฝนมาแล้วทุกคนค่ะเดี๋ยวสาวภูไทไปเอาร่มด้วยดีกว่า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สรุปแล้วน้อง Catus สาวภูไทยังอยู่โอเคนะคะทุกคนค่ะ ยังโอเคอยู่นะ ยังโอเคอยู่ฝนมาอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ ฝนมาอีกแล้ว It's raining all the time. บินกลับบ้านแล้วๆ ฝนมาแล้ว
I got my sausage dog.
Are you done?
Yeah.
พี่ออสตินเอารูปภาพมาให้ ดู
It's got some black on the ear.
Yeah.
It's nice too.
Nice. Oh, you drawing by yourself? Yeah?
Mm-hmm.
Mommy just come check it Catus because they got too much rain, honey. They got too much rain.
But that plant doesn't get any water too.
Huh?
That plant doesn't get any water.
ฝนตกไปไหนไม่ได้ Austin, what do you think about rain?
It's gay.
It's scary. It's too wet and cool. We cannot go anywhere. What is that?
Sausage dog.
Sausage dog. Is that what his name? What's his name again?
I want to call it sausage.
You wanna call him Sausage?
Mm-hmm.
What we doing here? We come look at the rain. ฝนตกทุกวัน พี่ออสตินเอารูปน้องหมามาให้ค่ะ
Don't drop it in the way.
Okay, you keep it.
But I want to hang it.
Huh?
But I want to hang in the
You can put in your room. Mommy get inside soon. อากาศหนาวหนาวนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวสาวได้กลับกล้อง ไปไหนไม่ได้ ถ่ายคลิปก็ไม่ได้ <laughs> มืดมาแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดู Catus กันค่ะทุกคนค่ะ อาสาวผู้ไทยกลางร่มแล้วนะตอนนี้ Catus เป็นยังไงบ้างเอ่ย โอ้ยังสวยอยู่นะคะ ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นต้นหญ้านะคะ แต่สาวไทยไม่รู้ชื่อภาษาอังกฤษนะคะ ก็มีพี่ๆถามเข้ามาอยู่นะ พาทุกคนมาดู Catus สาวผู้ไทย น้องยังโอเคอยู่ <laughs> เพราะว่าฝนตกติดต่อกันนะคะ ฝนตกติดต่อกันคือ เอ่อ เกือบทุกวันค่ะทุกคนค่ะ น่าอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าก็จะคงจะตกยาวไปเลยนะคะทุกคนค่ะ กี่อาทิตย์แล้วทุกคนค่ะ พอจะเข้าหน้าหนาวเนี่ย ที่บ้านก็จะฝนเยอะมาก ฝนเยอะแบบนี้แหละทุกคนค่ะ โอเค น้องยังโอเคอยู่นะ เอ่อ สองสามวันก่อนนั้นเป็นน้ำแข็งค่ะทุกคนค่ะ แต่มีเจ้าต้นบิโกเนียสาวผู้ไทยคือน้อง น้อง เอ่อ โดนยังไงอะ คือ คือเขาน้ำแข็ง น้ำแข็งเผาไหม้เขาอะทุกคนค่ะ สาวผู้ไทยก็จะมารอดู เจ้านี่ดู สีเขาไม่เหมือนกัน ไม่รู้เขามีปัญหาหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือน้ำเยอะมาก สาวผู้ไทยไม่รู้จะเอาน้องเข้าบ้านยังไงนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าน้องเยอะจริงๆ สาวผู้ไทยก็เอาไว้ข้างนอกอย่างนี้แหละ เพราะว่าบ้านสาวผู้ไทยก็ไม่ได้หนาวมากมายนะคะ ไม่ได้หนาวแบบหิมะตกขาวโพลนนะ ก็คือมีนิดหน่อยนะทุกคนไม่เยอะนะคะ น้องก็น่าจะโอเคอยู่นะ เพราะว่าสาวผู้ไทยเห็นเขาเกิดตามเขานะคะ เขาเกิดตามเขาก็ เขายังไม่ เขายังไม่ตุยนะคะ เขาก็ยังรอดอยู่ แต่ว่าตรงนี้ <laughs> ทุกคนดู ก็จะเห็นเป็นผ้านะคะ สาวผู้ไทยมาคลุม คือน้องกำลังสวยนะ วันก่อนสาวผู้ไทยไม่ได้คลุมแล้วทีเนี้ย อากาศมันเย็นมากทุกคนค่ะ อากาศเย็นมาก เอ่อ หนึ่งองศาเนี่ยค่ะ ทุกคนค่ะ ศูนย์องศาแล้วทีเนี้ย เขากลายเป็นน้ำแข็งหมดเลยค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วใบของเขาที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ย เขาช้ำนะคะ ทุกคนค่ะ เขาช้ำ อีกสักพักเขาก็คงไม่เหลือแล้ว เขาก็คงจะร่วงนะคะ คือเขาช้ำเขาไหม้นะคะ ทุกคนค่ะ สาวผู้ไทยค่อย <laughs> เอาอันเนี้ยมาคุมทีหลังนะทุกคน ไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่า ถ้ารากเขาไม่ตุยก็คงจะฟื้นคืนชีพนะคะ แต่ถ้ารากเขาตุยก็ <laughs> เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ใครจะ ใครจะร้องไห้ก่อนกันล่ะ สาวผู้ไทยแน่ๆเลย มาดูต้นไม้ตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ก็ดู เนี่ยทุกคนค่ะ น้ำแข็งเผาไหม้เขานะคะ เขาไม่ได้โดนไฟไหม้นะ เขาโดนน้ำแข็งนะคะ เขาโดนน้ำแข็งไหม้ เขาก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนค่ะ แต่ว่าหวังว่ารากเขาน่าจะไม่ตุยนะทุกคนนะ สาวผู้ไทยหวังว่าเขาคงจะรอดนะคะ แต่ว่าอากาศหนาวๆนะ ดอกไม้แถวนี้ก็ช้ำหมดค่ะทุกคนค่ะ ช้ำหมด มีเจ้าเนี่ยทุกคนค่ะ เจ้านี่ Yellow Daisy นี่คือทนทานมากทุกคน Yellow Daisy นี่คือทนทานจริงๆ ไม่ตุยนะคะ เดี๋ยวตรงนี้สาวผู้ไทยค่อยมาจัดสวนใหม่รอซัมเมอร์มา รับรองว่าเราจะได้มีมุมนั่งเล่นให้ยุงกัดกินแน่ๆค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เคยเป็นมุม เอ่อ ดอกทานตะวันนะคะ เนี่ย แต่ว่าตอนนี้เต็มไปด้วย Yellow Daisy นะคะ พอหน้าหนาวใกล้จะหมดนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเกิดดอกเต็มเลย ก็จะเป็นสีเหลืองอร่ามงามตานะคะทุกคนค่ะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสวย ใบไม้ร่วงหล่นมาแล้ว ตอนนี้จะเห็นตาข่ายสาวผู้ไทยเนาะ กับบรรยากาศเย็นๆนะคะ สาวผู้ไทยกางร่มมาดู <laughs> พืชมาดูดอกไม้สาวผู้ไทยนะคะ ผลสรุปออกมาว่า <laughs> มีบางต้นที่เขาโดนแช่แข็งนะคะ ก็คล้ายๆเหมือนเราเอาผักไปแช่ในตู้เย็นอะทุกคนค่ะ แล้วก็เอาออกมาเนาะ เขาก็จะเอ่อช้ำนั่นแหละทุกคนค่ะ ของสาวผู้ไทยก็มีดอกไม้บางชนิดนะคะ ที่ช้ำแล้วก็มีต้นเจ้ามาทิโลนะคะ เจ้าทามาทิโลเนาะ ช้ำไปค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็มีดอกไม้นะคะ ที่สาวผู้ไทยต้น เอ่อ คล้ายๆต้นเฟิร์นนะคะ มีแล้วมีคล้ายๆต้นเฟิร์นที่สาวผู้ไทยชอบมากนะคะ ตอนนี้ ต้องรอลุ้นนะคะว่าน้องจะตุยไหม <laughs> โอ้ไม่เป็นไรก็เนี่ยข้อเสียของการ เอ่ออยู่ที่เมืองหนาวนะคะเราปลูกผักปลูกดอกไม้เนี่ย บางทีก็บางอย่างเราถ้าเราไม่มีไม่มี greenhouse หรือไม่มี house ให้เขาอะทุกคนคะเขาก็จะตุยนะคะพอหน้าหนาวมาเขาก็จะตุยเนาะ เนี่ย ก็ต้องหาอะไรมาปลูกใหม่ค่ะทุกคนคะ ก็ยังมี Catus สาวผู้ไทยก็รอลุ้นอีกทีค่ะ เพราะว่ายังไม่หนาวจัดนะแต่ว่าวันสองสามวันก่อนก็อยู่ที่หนึ่งองศานะคะหนึ่งองศาก็กลายเป็นน้ำแข็งแล้วค่ะทุกคนค่ะเย็นมากๆเลยแต่ว่าทางทางแถวใกล้ๆสาวผู้ไทยก็หิมะตกนะคะเกาะใต้ก็หิมะตกค่ะ โอเค ฝนก็มาแล้วเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันดีกว่าค่ะ เริ่มค่ำแล้วทุกคนคะ นี่ก็ ต้นไซคลาเมนนะคะใบใบเป็นรูปหัวใจนะคะเจ้านี่เขาชอบอากาศเย็นนะคะแต่ว่าบีโกเนียนะทุกคนดูบีโกเนีย บีโกเนียใบเปลี่ยนสีอะทุกคนค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าเขา เออสาวผู้ไทยคิดว่าเขาน่าจะแข็งแล้วก็แบบละลายนะทุกคนนะหวังว่าหวังว่าเราจะอยู่ไปจนถึง summer นะลูกนะ อยู่กับสาวผู้ไทยก่อนนะเป็นการปลูกปีแรกแล้วก็เป็นการเผชิญเผชิญกับหน้าหนาวปีแรกเหมือนกันค่ะทุกคนค่ะ <sighs> สาวผู้ไทยปลูกเยอะเลยนะ บางที่ก็บางกระถางก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะคะทุกคนค่ะ นี่ มืดแล้วเข้าบ้านกัน โอเคได้เวลาเข้าบ้านกันแล้วค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวสาวผู้ไทยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ค่อยเจอกันคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางสะดวกและปลอดภัยเอ่อช่วงนี้ฝนตกบ่อยก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทำกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ บ๊ายบายนะคะค่อยเจอกันบ๊ายบายกับ Catus น้อย Catus Catus เราเอง